งานนะครับผมวันนี้สูตร DECA สามหกศูนย์นะครับ ก็ตีคอหอนนะครับ ยัดแป๊บหม้อพักเดิมนะครับ พร้อมกับหาง S สี่นิ้วปลายยาวนะครับ ตัวปลายเป็นปลายยิงทรายไดสีไทเทนะครับผม งานก็จะประมาณนี้นะครับ ขายึดไม่มีนะครับราวกันหมาไม่มีนะครับ ก็ ใช้เป็นเหล็กหนาดามเลดเอานะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ มีแค่ปลายนะครับที่แต่งนะครับ แล้วก็ตีคอหอนกับยัดแป๊บหม้อพักเดิมนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ